ดูคนดูเห็น skin นี้ปะ ทันจิโร่ทันจิโร่มีปานแดงด้วย วันนี้ผมอยากได้ skin ทันจิโร่มากเลย แต่ผมไม่มีตังค์เติมคนดูว่าต้องทำยังไงดี แบบไม่ต้องแบบเสียตังค์เอ้ยเสียอยู่แหละ แต่ว่าแบบไม่เสียแบบเยอะไง วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำคนดู ร้าน Deluxe shop มีบริการปล่อยเช่ารหัสเกม RoV มีทั้ง skin ทันจิโร่เนซิโกะคิริโตะ V1 และ V2 และ skin อื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจกดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีชาวจีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox ด่าน Blox Fruits นะครับเฮ้ยเสียงผมเป็นไรเนี่ย คือมาเสียงดีๆดีกว่ามา วันนี้ผมก็จะมารีวิว หมัดสายฟ้า V2 ครับเนี่ยหมัดสายฟ้า V2 อันนี้ซึ่งผมยืมรหัสน้องบอลมานะครับ ก็ขอบคุณน้องบอลมากนะครับคนดูที่ให้แบบรีวิวเอ้ยที่ให้ยืมรหัสมานะครับ ดู อันนี้น้องเขาฟาร์มแบบ600แล้วนะ เต็มแล้วนะ อันนี้เขาฟาร์มถึง600 mastery แล้วนะ มาเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การรอช้าเดี๋ยวผมไปรีวิวกันเลย คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใจผมเลยแล้วกันนะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยให้ดูนะ ปะเดี๋ยวไปรีวิวเลย เดี๋ยวอันดับแรกผมขอตีธรรมดาก่อนนะ ตีธรรมดาครับคุณดูนะ ชุดหนึ่งมันจะมีกี่จังหวะ1 2 3 4มันจะมี4จังหวะนะคุณดูชุดเดียวดูอีกที ไปฝั่งนี้1 2 3 4ครั้งที่4มันจะเป็นแบบ ปัด2มือนะคนดูเดี๋ยวไปลองกับมอนดีกว่ามา1 2 3 4โอ้ดูดิ เฮ้ยมันก็จะมีอันนั้นด้วยว่ะคนดูนะ1 2 3 4เนี่ยมันก็จะทุบพื้นด้วยนะ แรงอยู่นะแรงอยู่แรงอยู่ เดี๋ยวตีให้ตายก่อนโอเคมาเดี๋ยวเราไปดู skill แรกดีกว่ามา skill แรกนี่เราต้องกดแช่นะครับคนดู skill แช่เอ๊ะ skill แรกนี่เราต้องกดแช่เฮ้ยลิ้นพันกันเดี๋ยวตบปากตัวเองก่อน มา ดู เรากดแช่แบบนี้นะ ครั้งสุดท้ายมันก็จะเป็นปัดแล้วก็แบบ ผมจะแบบควัดเหมือนแมวอ่ะโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวดูมาอีกที กดแช่ ครั้งสุดท้ายบึ้ม ครั้งสุดท้ายมันก็จะบึ้มนะ แต่ว่า skill แรกไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะ แต่ว่าก็ได้อยู่ดูนะ ปับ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 บึ้มโอ้โหแรงอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวผมขอดู ค่าพลังก่อนโอ้ค่าพลังก็2,069เลยนะ คราวนี้แหละมาเดี๋ยวลอง skill 2นี้ skill 2 skill 2ก็จะกดแช่แบบนี้นะ เดี๋ยวผมกดแช่ปึ้ม อ๋อโอเค ผมรู้แล้ว skill 2ก็จะกดแช่แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะ แล้วมันก็จะระเบิดนะ เดี๋ยวลอง ตีมอนเล่นตีมอนเล่นอันนี้รอ skill 2รอ skill cooldown ครับ แล้วก็ตีมอนเล่นไป โอเค skill 2มาละ กดแช่บึ้ม โอ้โห เหมือนเป็นพุ่งแบบสามเหลี่ยมอะ ดูใหม่อีกทีดูใหม่อีกที เดี๋ยวผมจะ combo นะ อันนี้ถ้าผม combo ผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ พอดีผมแบบไม่ค่อยเล่น Blox Fruits เลยอะดู กดแช่แล้วก็บึ้ม โอ้โหแรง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  ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวมาดู ulti เลย ulti ว่า เอ้ skill 3ดิเออ skill 3ว่าจะตึงขนาดไหนนะ ดู skill แรกกับ skill 2ไปแล้ว ดู skill 3กดแช่บึ้ม เฮ้ย เมื่อกี้ดูไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ดูไม่ทัน มันเป็นยังไงวะคนดู เดี๋ยวเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้นะ ผมจะอยู่ตรงนี้นะ ระยะเท่านี้นะ ระยะเท่านี้มา ulti กดแช่ แล้วก็บึ้ม อ๋อ เฮ้ย skill นี้เหมือนกับ skill ผลแสงเลยว่ะ ที่มันแบบฟึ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 บแล้วก็ลงมาระเบิดตู้มา มาเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบไม่ตีมอนนะ เดี๋ยวขึ้นไปแบบขึ้นไปก่อน โอเคมา นี่ skill แรกนะดู นี่ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้ประมาณเนี้ยเลย skill ที่2บึ้ม ก็จะระเบิดแบบนี้เลยนะ ulti ดู ulti ใหม่อีกที เดี๋ยวผมซูมไกลๆเลย เนี่ยเห็นปะเหมือน skill แสงเลย แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผม combo ก่อนแล้วกัน อันดับแรก skill 2บึ้มแล้วก็ skill แรก โอ้โหเชี่ยมันกระเด็นไกลเกินอ่ะคนดู กระเด็นไกลเกินว่ะ แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวรอ skill cooldown เราลองแบบนี้ปะ skill แรก แล้วก็บึ้มแล้ว skill 2แล้วก็ ulti เออ ulti ก็ไหวอยู่นะ โอเคมา ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคนดู หมัดสายฟ้า V2 ผมก็ว่าใช้ได้อยู่นะ ถ้าคนดูอยากดูวิธีทำคนดูก็คอมเมนต์มาได้นะ อันนี้ผมรีวิวเฉยๆนะ มันก็เป็นรหัสน้องเขาไง ผมก็ไม่อยากแบบไปทำอะไรมากนะ หรือว่าคนดูอยากให้ผมไปตีบอส หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคนดู ฝากกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับ ขอบคุณรหัสน้องบอลมากนะครับ ไปแล้ว let's go เดี๋ยวเจอกันครับ ดูเคียวผมซะก่อน ปิดท้ายด้วยเคียว บึมบัมซัมเบ้